นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ เห็ด3ชนิดนะคะไปต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเสร็จเรียบเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงตามชอบค่ะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย เผ็ดมากก็ใส่มาก น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปรุงรสนิดนึงซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ด อันนี้เห็ดอะไรนะ เห็ดไข่กับเห็ดโคนเนาะ อันนี้รวมกัน เห็ดไข่กับเห็ดโคน ได้เห็ดข้าวตอกไว้ใส่ทีหลัง เพราะดอกเขาเล็กน่าจะสุกง่ายนะคะ อ่ะ ปิดฝาค่ะ ให้เขาสุก พอได้ที่นิดนึงเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปเพื่อที่จะให้รสชาติมันออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะ ต้มเปรี้ยวๆประมาณนั้น อ่ะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับบ้านนี้ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ 1 ทัพพีลงไป โอ้ยน้ำลายไหล อ่ะ เดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใส่ เห็ด ข้าวตอกลงไปค่ะ
ในเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปกินกันเลยนะคะ เป็นดอกๆเลย มา กินแกงเห็ดเป็นดอกๆดอกๆดอกๆกันเลยค่ะ แต่มุมกล้องแป๊บโอ้ย ก็จะได้กิน เมื่อวานก็ไม่ได้ต้ม หอมกลิ่นเห็ดละโงกกินแปลกๆอ่ะ เห็ดโคนหน่อย เห็ดข้าวตอก นี่ ดอกกันเลย กินได้ไหมเนี่ย มันร้อนอ่ะ ชาติมันก็แปลกๆดี ร้อน อ๋อ มันเจ็บแล้วจ้ะ
มันเกลียดมันไม่อยากกินเลย
ค่อยๆเคี่ยว
ไม่หรอกเอาเคี่ยวไปได้
มันเก็บก็บ่เยอะขนาดดอก
แบบ ลองซูมหน่อยไหมเนาะ นี่ดอกบานแล้วมัน
อ๋อเก็บข้างในเหรอ
เนาะ
เก็บอยู่ข้างใน
มันปนกันแล้วตัดมาปนกันไม่ได้แข่งกันทีเลย
โอ้โห ร้อนเพิ่งอุ่นเมื่อกี้นะ แกงเห็ดรวมมิตร
เห็ดสามอย่าง เขาเรียกว่าอายุวัฒนะ บำรุงร่างกาย
โอ้โห ร้อน เบบีเบบี โอ้ร้อนกินยาก เอามากินใหม่ดีกว่า กะฉันคิดว่าเราจะทำขนม
โอ้ย ขนาดเวลาล่างเฮ็ดยังไม่มีเลยเหยียบเนี่ย
เราว่าเราจะไม่คิดเอา
แต่เข้ามาหลายคน
ชีวิตราชินี
กินแกงเฮ็ดก็พอแล้วเดี๋ยวอ้วน อย่างนี้ก็แซ่บอ่ะ
ไอเฮ็ดยังไม่หมดเลยเนี่ย นี่ขนาดแบ่งให้แม่แล้วเนี่ย นี่เป็นหมอนะ
อยู่การเลยนะ
คุณบุญเพนขอบคุณสติกเกอร์คุณสำรวยจ้ามากินข้าวโอ้ยมองไม่เห็นกับเขาเนี่ย ไม่เห็นแต่กระดูกไก่
ลกหน่อยด้วยครับไม่มีเวลาแล้วช่วงนี้
ไม่ลงเลยยังไม่ลง
รับสมัครแม่บ้าน หนึ่งตำแหน่ง
ไม่มีเงินจ้างจ้ะ ดอกน้อยๆ
มันดีเนาะ
ภาษาคุยว่าจะปนจีปนเนี่ยว่าได้ปนต้มไม่ไรจะแบบว่าง่ายดีสุด
ให้โกน มันควรเป็นเกียบ ให้พวกนี้ไปเนาะ
เป็น ค่อยๆเคี่ยวค่อยๆเคี่ยวเป็น
เห็ดสามอย่าง
เป็นการกินข้าวที่แบบว่าระมัดระวังมาก
ก็ได้ว่าจะเอา อะไรมาด้วย เห็ดไอ้น้ำหมาก
โอ้ไม่ต้องดอกกินมาเป็น
เห็ดน้ำหมากมันต้องดอกตุ่มอันนี้ดอกบานๆเนี่ย
ได้รับขนมแล้วอร่อยมากแตกนิดหน่อยไม่มีปัญหาอุไรบุญรอดอ๋อขอบคุณค่ะคุณอุไรจริงอ่ะมันต้องแตกบ้างเล็กน้อยแต่ความอร่อยมันยังอยู่เหมือนเดิม อ้าวป้านึกว่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้ว ไลฟ์ค่ะป้าคือทำขนมเพิ่งเสร็จ
พรุ่งนี้ออกงานพรุ่งนี้ออกงาน
เพิ่งตัดสินใจทำขนมตอนบ่ายสองโอ้
ไม่ได้ตัดสินใจดอกเราไม่บอกเราว่า
ย เอา
มันหมดเนาะ
มันก็คิดว่าจะทำพรุ่งนี้เนาะ มันก็ไม่หมดเต็มก็เลย10 กว่าห่อ
ไม่พอขายดอกไม่พอขายดอกนะ
เพิ่งทำขนมเสร็จโอ้ชีวิต มันตัดสินใจ ทานข้าวกับเห็ดค่ะปาลี เห็ดที่
เมื่อกี้บอกเลย
เห็ดเมื่อวานเนี่ยเพิ่งได้แกง
เอฟรีบอกเลยว่าให้นั่นแหละ
คุณกุลจิรานับถือ
แต่วันนี้
พี่อ๋อ
ก็ได้ไปอีกนะ ได้มาอีกหลายรอบอยู่
นับถือพี่ใจพี่อ๋อจริงค่ะสู้ทุกอย่างจริงๆอ๋อค่ะ สวัสดีคุณวรจิตนะคะสวัสดีพี่อ๋อรัชนีกินข้าวเป็นตาแซ่บจ้า แซ่บจ้าแซ่บ
นะกินข้าวครับ
คุณกุ
น้ำไปตั้งหน้าไปนะ
ลการโอ้ฉันน่ะออกอย่างได้แก่
เอาสร้างข้ามอีกเฮ้ยผัวใช่น่ะลุกดิ
บ่ได้บ่ได้มันติด
โอ้
มันติดมันติด
นอกจอกันในจอให้มัน
เหมือนกันเด้เราเป็นคนตรงไงเขาบอกเราเป็นคนตรงป้าหาดูตอน2 ทุ่มไม่มีคิดว่าคงไม่ไร ทีแรกก็กะว่า
เห็นอร่อยนะครับ
งานที่เซตละทุ่มนึงทุ่มครึ่งเนี่ยน่าจะเซตแหละเอาไปมาไม่เซตอ่ะ2 ทุ่มน่าจะเซตอ่ะไม่เซตไปวัน2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มครึ่ง <laughs> โอ้ยมากินแกงเฮ็ดจ้ะ
นี่เห็นโอนดูเนาะก้านดูเป็นก้านเลยครับ ก้านเป็นก้านเลยอ่ะ จะไม่ย้ายได้หลายไม่รู้เดินไปแล้วก็ไม่เดินไปหาเว้ยเดินหนีกันเว้ยทำไมให้เก็บตรงนั้นจังไหน
เขาเห็นคนก็เดินหนีว่าใครจะเดินไปหาเนาะใครจะโลจะได้เนาะเนาะ
ว่านะก็เรียกมาอยู่เนาะมันก็เรื่องนี้ว่ะ
อีกแล้วหนึ่งชามใหญ่ๆ เหมือนแกงส้มเลยหน้าตา
ใส่ไฟแห้งหน่อยเนาะ
มันคนละอย่างหรือเปล่า
แต่เนี้ย
มาเด้อมาเด้อ แซ่บน้ำกันแซ่บน้ำกัน ไม่ต้องใส่แป้งอ่ะมันความหนืดของเห็ดอันนั้นเนาะ เห็ด
อ่านมา
ไข่
ยังไม่หอมเนาะ ต้มมันไม่หอมเนาะต้องย่างอย่างว่าเนาะ ต้องปิ้งต้องย่างมันหอมเห็ดมัน
รอเป็นลูกเลยอะ
กินครั้งแรกไปขายของ ตลาดนัด ไอ้เอื้องขาย หมูทอด
ไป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 